สวัสดีซี่สุผู้สุขคนกับผม ก็จะมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของพ่อเซียนผาสุกกันเนาะพี่น้อง วันพุธที่23กรกฎาคม2568
เพราะวันก็เปลี่ยนรอบฝนตกค่ำเด้
เมื่อคืนนี้
เป็นรอบสอง
ของพ่อเซียนผาสุกนี่เขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งเข่าหนึ่งนะพี่น้องเด้ออันนี้คือผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ บนมันออก942ล่างก็คือ19เนาะพี่น้องเนาะ เลข42ออกตัวเก่าตัวเดิมพี่น้องออกสองมือติดเนาะ เลขออกตัวเก่า ลาวพัฒนา ของพ่อเซียนผาสุกเขาตะเลขวิ่งได้อพี่น้องเด้อ พ่อมันโทรมาตอนเช้าพุ่นล่ะก็เลยบอกตัดก่อน นี่ เดี๋ยวคิดโทรกลับบอกพ่อเพิ่นเนาะพี่น้อง0กับ1เข่า1นะพี่น้องเลขวิ่งเข่า1แต่ว่าจับคู่บ่เข่าพี่น้อง จับคู่ไม่เข้าเข่าตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะเข่าตะเลขวิ่ง
แกงก็พกย่ำฮ้อน
จับคู่ไม่เข้า
เขาคุยกับปีนะ คุยกับปีเขาคุยกับปี มีหยัง เออ หยังก็ว่า เราก็ได้เสียกากินน้ำมัน เราอยากเยอะที่มาทำ
วันพุธ
เรื่อง
23
ซื้อซาลาเปาไว้ให้พ่อใหญ่หนูสองอัน
พุธ23
เราไปซื้อสองอัน
ที่ร้านเขาขายมา5
68
บาทอยู่ มาเก่า มันไม่คือว่าอันละ15 บาทเป็นว่า10 บาทใครอยู่เด้นั่นนะ
10 บาท
มากับลูกมาว่าอันละ15
ก็ได้ก็สิได้ซื้อตัวอย่างของเขา
แต่มันแซ่บกับพ่อซื้อ
อันน้อยๆอันน้อยๆเขาก็ว่า5 บาทขายอยู่ มันว่าปวดเงี้ยว่ามันเอาปกติจะลอยแล้วแต่ว่าคือเขาเดินไปกันมันก็กลับ
มันอีนุ่มนิ่มมันออกไปมันก็บอก
บ่ นุ่มนิ่มเรากินที่มัน
นุ่มนิ่มต้องมันแลนมากบ่หั่น
อย่างที่นั่นแหละ
ไปหานอน แล้วก็นอน
น้ำซะเกิน
เอาน้ำไป
คุณหมดแล้ว คุณกำลังใช้บริการให้ยืมนะ ยืมได้สูงสุด 20 บาทค่ะ
อาหารหมาอาหารหนู
อ่ะถาแป๊บหนึ่งพี่น้อง
บอกว่าแม่มันออกมาเลย
<laughs>
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พ่อมีเวลาแต่ว่า
บ้างล่ะครับ
โอ้บอก อันนั้นนั่นว่าจะเอาต่างแดนให้แต่ดอกของมือวันที่23นี่นะคุณพ่อ
ครับ
เพราะว่าของมือวันที่21เดี๋ยวมันก็หลุดเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่ากับมีโตมันถืออยู่แล้วผมเฮ็ดไว้นี่แล้วผมเป็นเจ้าของสูตรเนาะคือมันมีรู้สึกว่าสิมี79น้ำอยู่บนหรือจังใดนี่นะผมหายไป
เลขมันออก19ครับ
นางว่าเลขมันออก19 7กับ1ตัวเดียวกันนะมันเป็นเลขประหลาดนางว่า แต่ว่าค่ะผู้คนบ่มองเลิกไปจังสั้นมันก็บ่ได้แหละเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เอาไม้เที่ยวนี่คุณพ่อบ่หลายตัวดอก ลองเบิ่งเนาะในวันที่23เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับอันนี้เลขวิ่งแยกบนแยกล่างบ่ครับนี่
เที่ยวนี้ผมสิแยกให้เด้อคุณพ่อเด้อผมเปลี่ยนสูตรแล้วผมสิเอาสูตรใหม่ให้คุณพ่อเบิ่ง สิเป็นจังใดแต่ว่ามันก็เลขก็บ่หลายตัวดอก เอาเป็น วิ่งบนแล้วก็วิ่งล่างผมแยกเบิดเลยเด้อ
ครับ
มี บนวิ่ง4คุณพ่อ
ครับ
บนวิ่ง4ผมจับให้2ชุดเด้อคุณพ่อเด้อแต่พอบนมี34กับ46 34กับ46เฉพาะบนเด้อคุณพ่อดีเด้อ
ครับ
วงกลมตัว34วงกลมตัว34วันนี้เอาเลขล่างคุณพ่อ
เดี๋ยวครับ
เลขบนนี่วิ่ง4แล้วก็มี34แล้วก็46
วงกลมตัวไหนครับนี่
วงกลม34คุณพ่อ แล้ววันนี้ ล่างคุณพ่อล่างวันนี้
บ่มีสามตัวบ่ครับนี่ เลขบน
3ตัวมีอยู่คุณพ่อ3ตัวเอา3ตัวก่อนบ่
เอาสามตัวก่อนเหรอครับมันจังจะได้ บนเป็นบนล่างเป็นล่างครับ
แมนเอา046คุณพ่อ ตัวที่2ก็034คุณพ่อ วงกลมโต034นี่ล่ะแล้วก็เลข2ตัวกับวงกลมโต34ล่ะคุณพ่อ
วงกลมวงกลมตัว34นี่ครับ
ครับวงกลมตัว34เลข3ตัวกับ034แล้ววันนี้เป็นเลขล่างนะคุณพ่อเลขล่างก็2ชุดหนึ่งดอก เลขล่างก็2ชุด เลขล่างนี่วิ่ง0นะคุณพ่อเด้อ วิ่ง0เลขล่างวิ่ง0จับคู่เลขล่าง คู่20คุณพ่อ
20บ่ครับ
ครับ แล้วก็60คุณพ่อ คุณพ่อวงกลมตัว20นี่ล่ะผมเนี่ย ชอบตัวนี้ล่ะแต่ว่าก็จักสิเป็นจังไดแล้ววะคือเมื่อกี้นี่ก็เลขวิ่งมันก็บ่เข้าละมันก็ไปถือตัวจังสั้นมันก็เลยมันเลิกไปเนาะคันผู้เพิ่นบุญบ่ฮอดเพิ่นบ่ขึ้นฮอดดอก ผู้เพิ่นบุญเพิ่นถึงเพิ่นสิขึ้นพ่อดอกโอ้7กับ1เนี่ยเอาปีนเพิ่นแน่มันเป็น1ซะเพิ่นก็สิถืออยู่แล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้มันเฮาบุญบ่ฮอดคือผมผู้จับนี่ก็จับบ่ถือให้คือกันนั่นล่ะก็อยากให้ถือแต่ได้คุณพ่อเอ้ยจังไดก็ได้ ก็จังไดก็คุณพ่อคุณแม่ผู้เขามาเบิ่งก็ จะเข้าวัน นั่นเด้อจะเข้าหนีปลากันเพราะว่าก็หลังเทื่อมันก็เข้าอยู่เนาะคุณพ่อบ่แม่นมันบ่เข้าเนาะ
ครับ
มาหลังๆนี่มันมีแต่ขึ้นแต้มลงแต้มเดี๋ยวนี้ก็พี่น้าเบิ่งเพราะว่า บางทีมันบ่ขึ้นแต้มลงแต้มมันก็มันมีเลขประหลาดอยู่นำนะให้ตีลังกาให้เขาโลด คือถ้ามี6ตีน้ำนะอย่าลืมตีลังกาให้มันเป็นเก้าเลยเพราะว่ามันเฮ็ดจังได๋มันหนีกันบ่ออกระหว่าง1กับ7ก็คือกันมันสิตีลังกากันเดี๋ยวนี้ก็ เบิดเท่านี้เด้อคุณพ่อ
ครับผม
ครับจังไดก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ผู้เข้ามาเบิ่งก็ขอให้โชคดีสวัสดีครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนาวันพุธ ที่23กรกฎาคม2568ของพ่อเซียนผาสุกเนาะพี่น้องเนาะบนวิ่ง4เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่กับ34แล้วก็46เน้นที่34พี่น้องส่วนเลข3ตัวนี่046เลยเป็นตัวร่อง ส่วนตัวเน้นนี่ก็คือ034เด้อพี่น้องเด้อ ล่างวิ่ง0จับคู่20 60เน้นที่20บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง เมื่อวันพุธที่23อ่ะขอบบุญขอบคุณพ่อเซียนผาสุขหลายๆขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม